อันนี้คือเวลาที่น้องเขาถ่ายจะต้องให้เขาไปอยู่ในกระบะ
ใช่ให้อยู่ในน้ำ
แล้วเราต้องเอาให้อยู่ในน้ำเขาจะถ่ายเฉพาะในน้ำ
ให้อยู่ในน้ำแล้วก็ตากแดด ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาจะกินน้ำด้วยกินน้ำ
อ๋อ อืม
ทางตูด
อ๋อ กินน้ำทางตูด
ใช่
อ๋อ
เขาเลยต้องแช่น้ำ
อืม
แล้วก็ต้องมีแดดด้วยเขาก็จะย่อยอาหารเพราะว่าเขาต้อืงใช้แดดย่อย
อ ม ต้องใช้แดดย่อยด้วย
ใช่
แล้วก็ทีนี้เวลาอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จ เราอุ้มเข้าไปในบ้านก็คือเขาจะอยู่ได้ทั้งวัน
ใช่
เขาจะถ่ายแค่วันละหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วทั้งฉี่ทั้งอึอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรอบเดียวเลย
อ๋อทั้ง อ๋อ นี่ไง สงสัยอยากจะเข้าบ้านแล้วมั้งอะ
อันนี้อยากออก
กุกกักกุกกักเลยอ่ะ อืม รู้ได้ไงว่าตัวไหนชื่ออะไร
ขนาดตัวต่างกันค่ะอันนี้จะตัวใหญ่อันนู้นตัวเล็ก
อ๋อ อ๋อ
ร้อนอยู่ นี่ร้อนละ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่
อ๋อ ตัวนี้ชื่อบันนี่
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวนั้นชื่อ
อ้างโล่
อั้งโล่ อ๋อ อืม กินอาหารวันละกี่รอบเนี่ย
กินสองรอบค่ะอันนี้รอบเช้า
อ๋อ
รอบแรกแล้วก็เดี๋ยวก่อนนอนอีกรอบหนึ่งประมาณ5 โมง
โอ้ รอบสองรอบใช่ไหม
สองรอบค่ะแค่สองรอบ
อ๋อ โอ้เขาก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
อืม แล้วเราก็เอาขึ้นมาล้าง แล้วก็เอาไปนอนในที่นอนใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไม่นอนแล้วค่ะปล่อยให้เขาใช้ชีวิตเอง
อ๋อ
ก็คือจะเข้าบ้านจะเดินไปไหนที่ป้าปิดประตูไว้เพราะว่าเดี๋ยวออกข้างนอก
อ๋อ
แค่นั้นเองแค่ไม่ให้ออกข้างนอกเพราะว่าเดินไปแล้วกลับบ้านไม่ได้
<laughs> อ๋อ
ต้องไปอุ้มกลับมา
เออ น่ารักอ่ะ
พอโตแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว
จะโตกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โตได้กว่านี้อีก
โตได้กว่านี้เยอะเลย
โอ้ เยอะเลย
เยอะเลย
ทีนี้เราจะอุ้มไม่ไหวแล้วมั้ง
ใช่
กระบะก็น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นกระบะปูนที่แบบ
ใช่กระบะใส่ปูนใช่
เออกระบะใส่ปูนที่เขาผสมปูนนะนะ
ใช่ เพราะว่าไปหาหมอหมอบอกว่าตัวใหญ่เกินไปอันนี้
อ๋อพาไปหาหมอด้วย
พาไปหาหมอด้วย
โอ
เพราะว่าตอนเล็กๆเขาท้องเสียตัวนี้
้ โอ้พี่ก็เพิ่งเคยเจอเคยเห็นนี่แหละว่าเลี้ยงเต่าแบบปกติพี่เห็นเขาเลี้ยงหมากัน
ท้องเสีย
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่พี่รู้ว่าแบบอ๋อเต่าก็เอามาเลี้ยงแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
เลี้ยงได้อันนี้มันเป็นเต่าบกอะค่ะเราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ
อ๋อ
คือเลี้ยงแบบเลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวเลย
คือเราก็จะต้องไปศึกษามาก่อนว่าเขาอยู่แบบไหนกินแบบไหน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นอนแบบไหนอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่
อ๋อ นี่ไงนี่ไงไปแล้วเอ้ยน่ารักที่สุดเลย บันนี่บันนี่บันนี่
แต่ก็มีความซนของเขาเหมือน
โอ้อยากให้ฟ้าใสมาเจอจังเลยเนี่ย คืออยากให้ลูกสาวพี่เห็น ลูกสาวพี่แบบเห็นคงจะชอบอ่ะไม่เคยเห็นเลย
ถ้าตัวใหญ่เขาแต่เขาไม่ดุนะคะเขาไม่ดุเลย
<laughs> มันน่ารัก
แบบว่าไม่กัดไม่อะไรเลยใช่ถ้าแบบ
เนาะ ถ้าเป็นมันเป็นบาง
ถ้าเข้าใกล้อย่างเงี้ยเขาก็จะหดหัวมากกว่าเขาจะกลัวมากกว่า
มันเป็นบางสายพันธุ์ใช่ไหมที่มันกัดใช่ไหม
เป็นรู้สึกว่าเต่าบกเขาจะไม่ทำร้ายแฟนเลย
โอ้น่ารัก
มันมีหลายสายพันธุ์ค่ะเต่าบกแต่ว่าเต่าบกอ่ะส่วนใหญ่เขาจะกลัวคน
โอ้ บันนี่บันนี่
มันนี่
ไม่กินอะไรมั่วๆใช่ไหมถ้าไปเจออะไรเข้า
กินมั่ว
โอ้
อันนี้ก็เลยต้องปิดประตูอะไรอย่างนี้
โอ้
เอาไว้ข้างหลังตรงนี้ได้อยู่
ดูขาที่แบบเป็นหนามๆดูแข็งแรงแบบว่า
ใช่ค่ะเขาเหมือนช้างใช่ค่ะ
ดูสมบูรณ์ เออ
เขาเป็นเต่าบกเขาก็จะแบบมันว่ายน้ำไม่ได้
โอ้ น่ารักอ่ะ ดูสิ จะเดินไปเที่ยวไหนเนี่ย ดูสิน่ะกินอะไรบนพื้นแล้วน่ะ
รู้เรื่องนะคะ
อืม
แต่ก็มีซนซนแบบมึน
เออ โอ้ยตาย ดู อาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็เดินเล่น น่ะ
เออ
เขาก็จะเดินเล่นกินอาหารวันละสองรอบ
กินอะไรครับกินผัก
นั่นไงที่น้องเอาใส่ถาดมา น่ารักเนาะถ้าฟ้าใสเห็นนี่คงจะแบบตื่นเต้นน่าดูแล้วนะ บันนี่บันนี่ บันนี่น้อยเจ้าเต่ายักษ์